ไปไงมาไงก็ไม่ได้ถามตา
ไม่ต้องถามตอบแล้วหรอ
พูดถึงมามาขัน
วันนี้วันนี้จะมามาไม่เนาะ
กูจะได้ตอบมาช่างมาเคยลงมามาให้
ก่อน
กันไม่เอา
ยายก็มองก็คุยกันเนาะเลยไม่ได้
ตอนแรกก็ไม่ได้ถาม
ดีแค่แหละ
ดีแล้ว
ทั้งนี้ก็ไม่ได้พูดเออจะเคยมาให้เด้อก็ไม่ได้ว่า ว่าก็
ไม่ใหญ่ถามไม่ได้ถาม
ว่า
แล้วตอนที่ไม่เข้าใจก็จะมาถามไม่ถูกเนาะ
ยายเอ้ยจะเคยมาก็ไม่ว่านั่งดูกัน
ฟังก็ใครที่พูดก่อน
ฉันก็ว่าเป็นเล็กน้อยก็คอยให้ไม่ใหญ่เลยก่อนไม่ใหญ่ก็ไม่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดอกวันนี้วันนี้คุยกันแล้วคุยกันแล้ว
ยังรู้เรื่องอะไร
จ้า
อันนี้ก็ นี่แล้วก็ทำเป็นช่องกระจกทำข้าวของ เรา
นี่มาฝากไว้ก่อน
เอามาจองมาผูกจองไว้ก่อน
มาจองเป็นเจ้าของก่อน
นั่น
แม่แม่มันให้ลูกมัน
ลูกไปเลย ลูกคนตัว
เอาตาว่าพ่อแม่เอง พ่อแม่พร้อมที่ว่าคุยกันไว้ก่อนจะได้ผูกได้มันไว้ พ่อแม่ที่ว่ายังไงเรา พร้อมไหมที่ว่ามาตกลงกันไว้แล้วนะ
ตกลงไป
เออถ้าพ่อแม่พร้อมใจก็จะได้ผูกได้มัดไปเลย
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่รู้ยังว่าเรียกอัตพวกฉันเท่าไหร่นี่น่ะ
รู้แล้ว
รู้แล้วก็พูดเลยฟัง
ว่าเท่าไหร่ทั้งพ่อทั้งแม่น่ะ พ่อ
เอาที่ดี
เอาเอาแค่สองห้าจ้ะ สามเลย ถามมาแบบนี้มันกำลังงามพอดี
เลยมันจะไม่งามเนี่ย อ้าวคันพ่อแม่แกว่าพ่อที่เท่าฟ้าเท่าไหร่ตอนนั้นน่ะ พ่อแม่ว่า เออถ้าพ่อแม่ก็จะได้ผูกได้มัดไว้
พ่อกับแม่พอใจเนาะที่ว่าคุยกันไว้
จ้า ก็เลยว่าอยากได้ลูกเขย
พอใจก็พอใจ
ถ้างั้นก็ตกลงกันแล้วก็ที่ยากเลยเนาะก็ต้มกับผูกมันต้มไปซักพอมันโทงให้ต้มซัก เออจะได้กินหมากกินปู
กินหมากกินปูก่อนไม่ใหญ่กินหมากกินปูก่อนไม่จะเสร็จก่อน
นะเที่ยวมาพูดกัน เดี๋ยว โดนใครโดนหมากเต็ม
มาไอ้ไปเอาเอามานี่
ลืมไปนั่งของเลย
อ่ะลุงต้อยให้ลุงต้อยคนเที่ยว
ไม่เที่ยวกันแล้ว
เออ ลุงต้อยน่ะจะเที่ยว
ไม่มีฟันแล้วเหรอถอนหมดแล้ว สามเดือนเนี่ยที่ได้ใส่ฟันนะ
เอาพ่อแม่ก็เที่ยวมาแบบนี้จ้ะ
กันหมากเดิมตอนนะ
ไม่เป็นไรดอก เที่ยวพอเป็นพิธีก็ได้ไม่ได้ให้เที่ยวจนเหล็ก
ไก่ย่าง
พออยากได้เยอะเยอะ อยากได้เลย
เอาไปโอโปลูก
ป้าเสือ ไม่อยากได้ลูกเคยเคยเองเลย
เออหวานไหมหมากน่ะแดงไหมงามไหม
งาม
หวานละถุงใส่แก้ว
นั่นน่ะพ่อพ่อคนนั้นแม่ ยังขึ้นหลังตรงเป็นคนแรกยังรุ่นรุ่นน้องอยู่
ของละหมาด
อันนี้ไม่ใหญ่ อันนี้ย่าเขา นั่นเด็ก นั่นเด็ก
อันนี้ก็แม่นะวะ
อันนี้ก็แม่
แม่ตายแล้ว พี่น้องญาติ
หมากแดงนี่ดี
ผมสามนาที
ได้ไม่เป็นไรดอก
ดีดีดี
แดงไหม
แดง
ตัวเมาหมากไหม
เขียนเมา อันนี้กินก็เปลี่ยนเป็นกาแฟนะ
ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องกินมาแล้ว เอาแค่เป็นกาแฟ
พ่อ
เคี่ยวหมากนี่เลย เคี่ยวจนแหลก
น้ำใหญ่ จ้ะ ทุกวันนี้คุยกันรู้เรื่องน้ำใหญ่ เพราะว่าเองนะคุยคนที่สองลูกคุยคนที่หนึ่งคุยกันเองรู้เรื่องเองก็ทำตาม จ้าทุกวันเนี่ยตามลูกไม่ใช่ลูกตามแม่หรอก จ้าแต่ก่อนตามแม่ตามพ่อ เอาต้มเข้ามาหรอก
ลูกรักแล้วเองก็ต้อง
แม่
ตามใจลูก
ไอ้ตัวนี้ต้อง เจ้าสาว
ไหนกล้องถ่ายแล้วกล้อง เอาไหนเอหวานถ่ายแล้วตอนกล้องเนี่ย
มีแหวน มีแหวนก็สวมแหวนก่อน สวมแหวน เอานิ้ว เอานิ้วไหนเอาให้ถูกนะ
สั่น
มันสั่นสู้กันมันสั่นถอย
สั่นเหมือนอยากเราหรอกวะ
เข้ามาค่ะเข้ามา
นี่หมอกลงคงคอหมอกลงลูกหมอกก็บอกนั่นน่ะ
เงยหน้าขึ้นถ่ายรูปได้ที่สวยเดี๋ยวไปปุ๊บเงยหน้ารับ
เงยหน้าหลุดไปทาง
กล้องนั่นแหละเงยหน้ารับนั่นแหละ
หันหันไปทางกล้องเลย
ใช่ขวาเออทางนู้นน่ะทางนู้นขาวทางนี้ดำปี้
มันย้อนแสงย้อนแสง
มันตั้งได้ไงมัน ตั้งย้อนแสงได้
คุณนี่ผูกมัดไว้แล้วนะ เออมาผูกมามัดมาจับมาจองไว้แล้ว ห้ามในใจวอกแวกให้ตึงๆทั้งสองฝั่งนั่นแหละ เออให้ตึงๆเออนั่นเด็กผูกมัดไว้แล้วก็ให้ตึงมันมีอะไรมาวอกมาแวกได้ ไอ้กำหนดแต่งกันตุ้นแล้วถ้าพวกมันคุยกันจ้ะพ่อแม่ก็คอยตาม คือจ้ะคือเพราะว่าเนี่ยเขาพร้อมเขาก็บอกเอง นั่นดิให้เขาพร้อมเพียง
ไปเลือกตั้งมีรัฐบาลแล้วก่อนก็ได้ มันจะได้ไม่จน
เลี้ยว
ให้มันแล้วก่อน
สองคนตกลงกันว่าพร้อมอะไรก็คอยคุยกันอีกทีนึง
เอาเจ้าบ่าวเจ้าสาวกราบพ่อกราบแม่ กลับไปเจ้าบ่าว
ตัวน้ำนะถอยมาเขาไปกราบพ่อต้าแม่มา
กลับไปไหนก่อน
ไหนตองแบบไปไป
ไปพ่อแม่มาผู้ชายก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
ลูกไม่ได้กลับพ่อ
ตองเข้ามา เข้ามาข้างหน้านี่ก็ได้แล้วนะ
นั่งนั่งคู่กันเนี่ย
เออ นี่เราไม่ได้ก็ได้
ลูก
ลูกกราบ
ลูกชายในกราบ
นี่แหละดูหน้าลูกไพ่ไว้เดี๋ยวที่จำไม่ได้ เนี่ยพ่อตาแม่ฉันน่ะเป็นพี่สาว อันนี้น่ะพี่สาวพ่ออันนี้พี่สาวแม่
ฉันนี่เป็นน้องชายคนหลัง
ลุงใหญ่
พี่ใหญ่พี่ชายใหญ่
เอากราบ
ชายใหญ่พ่อ
รับเอา นี่แหละมาผูกมามัดมาจับประจองไว้เป็นลูกเป็นเต้าแล้วนะที่นี่น่ะ
หันไปกราบ
เออนี่ก็
พ่อตาแม่ยาย
รอพ่อกัน
เออเอาหาย ไปเอาหมอนกลับไปได้
ยากไม่จบ
อ้าวนี่ก็ยกให้แล้วนะทีนี้เอาของดีมายกให้แหละ ให้พอรับพอสอนเอา
คือกันเนาะ
จ้า
ของแม่ของแม่นั่นหลาน
ลงก็ม้วนกันเหรอ
เอาไปเลย
ต้องคือกันเนี่ย
เขาเฮ้ยยังกับพี่ก็น้องนะ
นั่นลุงใหญ่นั่นน่ะ
กราบแล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้มึงไหมลูก กราบชิดกัน
นั่นลุงใหญ่
เออยกขึ้น
ต้นขอพรปีใหม่
ขอพรปีใหม่พ่อ
ขอพรปีใหม่ด้วย
อันนี้ก็ พี่สาวพ่อสาวพ่อนั่นลุงใหญ่นั่นลุงรอง ป้า นี่ป้าใหญ่ค่ะ เอาบอกเข้ามา
พ่อคุณแม่ไม่นั่งคู่ไหน
เอาทีเดียวแล้วเลยไม่เป็นไรหรอก
เลยนะนี่
ได้กินแล้วทุกคน ไอ้โทก็มีนะ
อยากจะได้อวยพรปีใหม่ก็
ยกมือไหว้หลานด้วยนะ
ความความเจริญปีใหม่ด้วยนะรับให้กันแน่นๆได้วงเป็นไปประคับประคองไปไปปีตลอด
กันเป็นพันกันอย่างเดียว
ผมปากก็พูดไม่เป็น
พูดไปพูดมาเลย
เดี๋ยวเราหลง
ไม่มาเปลี่ยน
เดี๋ยวจะหลง
พูดมากเลยได้
อยากมาหาอยากมาหาอยากมาหาคิดถึงอยากเล่นดอก
โอ้ยมีแก้มบุ๋มด้วย
ไม่ได้นอนตาส้มปะ
ไหนว่าจะมารับนะโต้
เดี๋ยวมารับไปเลย
รับเอาไปเลยนะ
ตาส้มไปกินแข่งกัน
อยากจะมา